กินก๋วยจั๊บกันค่ะ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะเพิ่งถึงบ้านนะคะเฮ็ดก๋วยจั๊บแบบปรุบปรับปรุบปราบเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ ว่าเราทำยังไง เห็นไหมคะก๋วยจั๊บต้มภายใน5-6 นาทีได้กินนะคะ สีสันไข่เราก็แบบว่า ไม่ต้องต้มไว้นานเลยเห็นไหมเดี๋ยว ไปเบิ่งในวิธีเฮ็ดนะ วันนี้คุยเยอะมาก คุยจนมากมากมากขนาดนี้ แล้วพอฟิน ไข่ แซ่บว่า ไม่ได้ไปกินข้าวอยู่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตไทยนะคะ ก่อนสอบ เมื่อถ่ายให้เบิ่ง เมื่อเตรียมน้ำไปเลย เขาไปเอาอยู่ร้านเขา กับเขาก็เอาในตู้แช่ เวฟในร้านเขากินของเขาไปเลย ผักก็เอาในร้าน แจ่วก็เอาในร้าน กินแล้วค่อยจ่ายเงิน นี่ไข่พะโล้ มื้ออื่นไปสอบอีก สอบเราหน้าการสอบกะพี่น้องได้เบิ่งในคลิปแล้วเนาะค่ะ เมื่อวานอัพเกือบ30คลิป นี่ก็อัพให้ตั้งเกือบ10คลิปแล้วนะคะ ขอความกรุณาพี่น้องไปเบิ่งคลิปที่อัพไปหลายๆเนี่ยนะคะ ไปย่างผ่านไปเบิ่งให้แน่คลิป แม่น้อยลง แม่น้อยก็บ่ได้พาเฮ็ดแต่กับข้าวอย่างเดียวนะคะ พากินพาเที่ยวพาทำ ตามสไตล์บ้านๆ กันเว้ากันจากับแบบบ้านๆ ถ้าอยู่กับหมู่ที่สนิทอีหลี แต่บ่สนิทก็บ่อัดคลิปออกมานะคะ เวลามีหมู่อยู่ในหั้น ขอบคุณทุกคำอวยพร ที่ให้แม่น้อยสอบได้ ถ้าสอบได้ ก็ถือว่า เป็นรางวัลเนาะ สอบบ่ได้ก็ถือว่าเป็นกำไร ได้ฮู้จักว่า อ๋อ ข้อสอบเขาออกแบบนี้เนาะ จั่งซี้นะ กำไรแล้วนะคะ สำหรับแม่น้อย กำไรตั้งแต่ย่างเข้าห้องสอบแล้ว เพราะว่ากำไรเพราะอะไร เพราะว่าเฮาได้มีสิทธิ์เข้าไปสอบ เทียบเอาความรู้นี่ กำไรของเฮาแล้ว เพราะต้นทุนของเฮาบ่มีหยัง ต้นทุนทำมาจากเมืองไทยมาแต่ตัว กับสมองอันว่างเปล่า แล้วก็มารับเอาภาษาบ้านนี้ การอ่าน การเขียน การพูด แล้วเราได้กำไรเพราะอะไร เพราะได้สิทธิ์ในเข้าสอบหมู่นี้ ถือว่ากำไรแล้วได้แม่น้อย บ่ได้คิดหยังมากมายนะคะ เอาม่วน เอาเฮฮา บ่ได้ซีเรียส ให้ข้อสอบก็เอาตามความเข้าใจของเจ้าของ แม่น้อยบ่ได้บีบบังคับว่า จะต้องเฮ็ดให้ได้ มันจะต้องได้ จะต้องบ่ผิด จะต้องอ่าน แฮ่งคิดแฮ่งผิดหลาย แฮ่งคิดว่าสิผิดแฮ่งผิดบาด บ่มีความมั่นใจ ข้อนี้ก็เป็นตาถืก ข้อนี้ก็เป็นตาถืก ถืกกว่าอีก แม่น้อยเลยเอาแบบสบายชิวๆ ขนาดภาษาไทยสอบภาษาไทยสอบอยู่เมืองไทยก็ยังตกได้ภาษาหยังภาษาบ้านอื่นบ่ ตกก็บ่เป็นหยังได้ก็ดีใจ จบก็เสมอโตเฮาได้กำไรแล้วในการข้อสอบ ถ้ามันนั่นคือโอ๊ยถ้ามันตกใส่จั่งใดมันบีบคั้นเจ้าของพี่น้อง มันให้เฮาบ่มีความสุขในการเรียนพร้อม แม้แต่การสอบก็บ่มีความสุข เครียดซีเรียสไปหมดซุแนว คิดหลายซีเรียสหลาย เวลาไปสอบ ล้วน ลั่น จี้ เพราะว่าล้วนหยังคิดหลายเด้ย้านบ่ได้ เห็นข้อสอบกับเครียดเด้บัดนี้ โอ้ยกูสิเฮ็ดได้บ่น้ออันนี้บ่อันนี้มันหรืออันนี้วะอันนี้หรือบ่อันนี้วะเพราะว่าใจคิดอยากจะได้อยากจะได้อยากจะได้อยากจะสอบได้สอบผ่านจังซี้มันจี้เจ้าของค่ะพอจี้ปุ๊บมันก็ลั่นแล้วมันก็ล้วนนะคะ เมื่ออยากเฮ็ดได้ค่ะในสมองที่แม่น้อยมีความรู้ มันเฮ็ดได้เพราะจี้ สมองเจ้าของเกินไป บีบรัดบังคับชีวิตเจ้าของเกินไปบ่เอาค่ะบ่เฮ็ด มันนิสัยแม่น้อยนะคะ หมดค่ะ หมดอีกแล้วท่าน เราจะไปอาบน้ำ อัพคลิปให้พี่น้องแล้วก็สินอนเบิ่งหนังทีวีชิวๆมื้ออื่นไปสอบอีกรอบนึงนะคะ มื้อสิห่อข้าวไปกินอยู่บ้านร้านไทยนะคะร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตไทย มาเบิ่งกันว่ามันจะได้หยังไปกินมื้ออื่น ถ้าลูกค้าบ่หลายคนบ่หลายในร้าน เดี๋ยวสิอัดคลิปให้เบิ่งนะคะ แม่รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ